ว้าว เขาว่า ChatGPT เพิ่มเสียง Santa เพื่อต้อนรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาให้เราได้ใช้งานกัน ผมก็เลยจับเจ้า iPhone เข้าแอป ChatGPT แล้วก็ไปที่
สลับเป็นโหมดเสียง สลับเป็นโหมดเสียงปุ่ม
ปุ่ม Advanced Voice Mode นะครับ สลับเป็นโหมดเสียงเราไปคุยด้วยเสียงกันครับ แล้วผมก็เปลี่ยนเป็น
สลับเป็นกำลัง
Santa เรียบร้อยแล้ว
ถ่ายหน้าจอ พูดเลย เสียงพูดปิด
สวัสดีคุณ Santa เหรอครับ
สวัสดีจ้าใช่แล้วเราคือ Santa เอง วันนี้มีอะไรให้ Santa ช่วยหรือเปล่าเอ่ย
อยากให้ร่างกายและสุขภาพแข็งแรงอะครับผม อยากมีความสุขเยอะๆด้วย ปีใหม่อยากได้หยุดสักหนึ่งเดือนหืม
โอ้โหนั่นเป็นความปรารถนาดีมากเลยนะ สุขภาพแข็งแรงและความสุขเป็นสิ่งสำคัญ Santa ก็ขอให้สมหวังนะ แล้วถ้าได้หยุดยาวหนึ่งเดือนคงจะดีไม่น้อยเลย
แต่ว่าในชีวิตจริงน่าจะหยุดแค่ สี่ห้า วันนะครับ แต่แค่นั้นแนะนำที่เที่ยวหน่อยได้ไหมว่าอยากจะไปหา Santa ไปหาได้ที่ไหนอ่ะ
ถ้าอยากเจอกับ Santa นะแนะนำให้ไปที่หมู่บ้าน Santa ทางตอนเหนือของประเทศฟินแลนด์นะที่เมืองโรวาเนียมิเป็นสถานที่ที่มีบรรยากาศคริสต์มาสตลอดปีหรือไปตามงานเทศกาลคริสต์มาสในเมืองต่างๆก็จะได้พบกับ Santa และบรรยากาศสนุกสนานจ้า
อือหือแต่ไม่มีเงินน่ะค่าตั๋วเครื่องบินน่าจะแพงแน่เลย
ไม่เป็นไรเลยจ้า ถ้าไม่ได้ไปไกลเนี่ยก็ลองหากิจกรรมคริสต์มาสใกล้บ้านดูสิจ้าอาจจะเป็นตลาดคริสต์มาสหรือกิจกรรมในชุมชนก็ได้บรรยากาศอบอุ่นไม่แพ้กันเลย
อ่าก็ประมาณนี้เนาะอ่ะ
เสียงพูดเปิดอยู่
เนี่ยเราสามารถไปที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆคนตาบอดเนาะที่ใช้งาน VoiceOver บน iPhone
ปิดปุ่ม ปิดเสียง เลือกเสียง พูดเลย
เนี่ยเราก็มาที่ปุ่ม
แบ่งปันคลิป แบ่งปันคลิป แบ่งปันเลือกเสียงปุ่ม
อ่า เลือกเสียงนะ
ดีมาก
พูดเลยแบ่งปัน
ครับเนี่ย
เลือกเสียงปุ่ม
เลือกเสียงกดเข้าไปที่ปุ่มเลือกเสียงนะครับผมแล้วก็จะตอนนี้จากเก้าเสียงก็จะมีสิบเสียงมีเสียง
ปิดปุ่ม
Santa ให้เลือกนะครับ
เลือกเสียงหัวซันเทอร์รับสำหรับผู้เลือกเสียง
เนี่ยตรงนี้มัน นี่ครับ
หัวข้อ
นี่ครับนี่
สำหรับผู้ใช้อายุ สิบสาม ปีขึ้นไป แชทซันเทอร์จะปรากฏชั่วคราว
เนี่ย
ลิงก์
เนี่ยเสียง
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึง ลิงก์
Santa จะปรากฏชั่วคราวเท่านั้นนะครับผมก็
เสร็จสิ้น ปุ่ม
อ่ะเราก็สามารถ
เสร็จสิ้น ปุ่ม
กดเลือกเสียง Santa ได้นะครับผมเสร็จสิ้นดีกว่า
ปิดปุ่ม เลือกเสียง หัวข้อซันเทอร์ร่าเริง
อ่า
และสดใสตัวเลือกรายการ
อ่าเนี่ยครับ
สามารถปรับได้ หกจากสิบ
เสียงซานต้าก็จะเป็นเสียงที่หกจากสิบนะครับเราสามารถปัดขึ้น
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า สดใส
นะครับ
เสียง
สวัสดีครับ
ก็จะมีเสียงอื่นๆ
โฮโฮโฮสุขสันต์วันฉันดูรายชื่อ
เราก็มาใช้เสียง Santa ได้เนาะแบบนี้โอเคแล้วก็
แล้ว และเธอก็คือคนที่ฉันอยาก
กดที่ปุ่ม
สำหรับผู้ใช้อายุเสร็จสิ้ปุ่มเสร็จสิ้น
คุยด้วย
เสร็จสิ้นอ่าเสร็จสิ้นนะครับอ่า
เลือกเสียงปุ่ม
ของผมพอดีต้องกดปุ่มใช้เสียงเนาะก็เอาเป็นว่าใครที่อยากลองใช้งานในส่วนของแอป ChatGPT บน iPhone กดเข้าไปคุยกับเขาแล้วปัดซ้ายกลับมาที่ปุ่มเลือกเสียง พอเลือกเสียงเสร็จแล้ว คุณก็ ใช้เสียง Santa ได้เลยนะอ้าวเหรอยังอยู่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน
พูดเลย ปิดเสียงปุ่มสวิตช์ปิดปุ่ม
กดปิดนะครับ โอ้โห
สิ้นสุดการแชทด้วยเสียงหลังจากสองนาทีและ
โอเคประมาณนี้เนาะ
ห้าสิบสี่วินาที
ใครที่เปลี่ยนเสียงหรือเลือกเสียงไม่ได้บน iPhone นะครับผมหรือบนคอมพิวเตอร์ พี ซี Windows นะครับก็โทรมาปรึกษาในบริการหมอคอมได้เดี๋ยวเราจะพาไปเปลี่ยนกันแต่ของ Android ยังจำไม่ได้ยังไม่แน่ใจเลยว่าตอนนี้เปลี่ยนได้ยังอ่าสำหรับคนใช้งาน TalkBack มันรู้สึกเปลี่ยนยากๆแต่ว่าเหมือนเขาอัปเดตแล้วเดี๋ยวต้องลองไปดูว่าบน Android เปลี่ยนเสียงได้ไหมนะโอเควันนี้บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พัทต้องโฮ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  ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เราจะก้าวไปสู่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันนะ หกสิบแปด สิ ปีนี้ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด เพ่ง ลาไปก่อนครับโฮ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 สวัสดีครับ